สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำระบบบริหารลานจอดรถอัตโนมัติกันนะครับ ระบบอ่า Car Park Monitoring นะครับ รูปแบบอัลกอริทึมที่ใช้นะครับก็คือ Classify Image นะครับ โดยใช้ Teachable Machine ในการฝึกโมเดลนะครับ ใช้ Dataset รูปภาพในการฝึกโดยแบ่งออกเป็น สี่ คลาสนะครับ คลาสที่หนึ่งนะครับลานจอดรถว่าง สาม คันนะครับ เราตั้งชื่อเป็นฟรีสามนะครับจำนวน สองร้อย รูปนะครับ ลานจอดรถว่าง สอง คันนะครับ เราตั้งชื่อเป็นฟรีสองนะครับจำนวน สองร้อย รูปเหมือนกันนะครับ ลานจอดรถว่าง หนึ่ง คัน เราตั้งชื่อเป็นฟรีหนึ่งนะครับจำนวน สองร้อย รูปเหมือนกันนะครับ ส่วนคลาสที่สี่นะครับลานจอดรถไม่ว่างนะครับ เราตั้งชื่อว่า full นะครับจำนวน สองร้อย รูปเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าคลาสเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Train Model นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Export Model นะครับ เมื่อเรากดที่ Export Model แล้วนะครับ ให้เราไปกดที่ Upload Model นะครับ เพื่อที่เราจะเอาลิงก์นะครับ ไปใช้ในโปรแกรม Pictoblox นะครับ หลังจากที่เราได้ลิงก์มาแล้วนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Pictoblox นะครับ แล้วก็เลือกบล็อกนะครับ จากนั้นเราก็ไปกดเพิ่ม add extension เข้ามานะครับ แล้วเราก็เลือก เอ็ม แอล with Teachable Machine นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Load up Model นะครับ แล้วก็วางลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ Load Model นะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นบล็อกของเราก็จะขึ้นมานะครับ เราก็จะทดสอบโมเดลกันนะครับ ตอนนี้เราลอง test โมเดลกันนะครับ ลานจอดรถพื้นที่ว่างนะครับ ก็จะขึ้นฟรีสามนะครับ เมื่อเรานำรถมาจอดหนึ่งคัน ก็จะขึ้นฟรีสองนะครับ แต่ถ้าเรานำรถมาจอดสองคัน ก็จะขึ้นฟรีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรานำรถมาจอดทั้งสามคันนะครับ ก็จะขึ้นข้อความคำว่า full นะครับ ตอนนี้เราลองเชื่อมต่อเข้ากับบอร์ด Arduino นะครับ และก็หน้าจอ แอล ซี ดี กันนะครับ นะครับ นี่คือหลักการทำงาน เมื่อเราเอารถ นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ฟรีหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ เหลือที่จอดอยู่หนึ่งคันนะครับ สมมุติเราเอาเข้ามานะครับ เป็นคันที่สาม จอดนะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นฟูลนะครับ สมมติว่าเราเอารถออกทั้งสองคันนะครับ ครับเหลือคันนึงเขาเหลือฟรีสองนะครับ ตอนนี้พื้นที่จอดสามารถจอดได้อีกสองคันนะครับ ขอบคุณโครงการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อคุณครูรุ่นที่สาม นะครับ Delpa Teacher Bootcamp นะครับ และขอบคุณข้อมูลจากคุณครูสันติศรีวิเชียร ครูโรงเรียนพนมเบญจา จังหวัดกระบี่